สวัสดีครับผมวันนี้ <laughs> ผมก็อยู่กับผมอ้ำนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านหนองหอยน้อยนะครับ หรือบ้านหนองหอยคำอ้อม แล้วตอนนี้เราก็ นั่งรอยืนรอไปเรื่อยๆนะฮะ
ก็ตอนนี้นะครับก็ชาวบ้านบอกนะครับ ว่าตอนนี้หลวงตานะครับ เพื่อนก็ได้เดินทางถึงที่หน้าตลาดนาแกนะครับผม
โอ้โหแต่ก็ไกลอยู่นะครับ ถ้าเดินมาเนี่ย ตอนนี้เราก็ย้ายที่นะครับ ผมมาอยู่ ที่โรงเรียนบ้านหนองหอยนะครับ ซึ่งได้ยินเขาบอกว่าหลวงปู่ชื่นจะเข้ามาพัก นะครับนี่ครับผมคนก็มาเรื่อยๆนะฮะรถก็เยอะนะครับบ้านหนองหอยรถติดครับผม ครับตอนนี้ก็ฟ้ามืดแล้วเหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้นะครับผมกลัวอยู่เหมือนกันเนี่ยเสียวๆนะ
นี่แหละครับฝนฟ้าอากาศนะครับ ไม่ได้เป็นใจเสมอไปนะครับ
ฟ้าก็ร้องด้วยโอ้โหฝนจะตกไหมเนี่ย
ก็สำหรับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ อ่าฟ้าฝนนะครับ ก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับมืดนะครับผมมีเสียงฟ้าร้องด้วยนะครับ ก็รถนะครับ การจราจรนะครับก็ติดขัดมากเลยนะครับผม
เยอะมาก
นี่นะครับผม ก็คนนะครับ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ เนี่ยครับ การจราจรครับหลบรถดีครับหลบรถดีครับ คน เริ่มเยอะขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ ก็ มีฝนตกแบบรินๆนะครับ ผมตอนนี้เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้สภาพอากาศใน เวลาต่อไปนะครับ ว่าจะตกแรงขนาดไหนนะครับ เราก็ต้องอยู่ที่บุญวาสนานะครับ ตอนนี้ก็ โอ้คนเยอะมากเลยนะครับผมหลากหลายมากครับ ผมมาจากหลายที่หลายทางนะครับ ผม
อ่า
ก็คนเรานะครับ คนไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใจดำทุกคนนะครับ ก็มีคนใจดีอยู่นะครับ ผมก็ มีคนชอบทำบุญเยอะแยะมากมายนะครับอ่าสำหรับคนไหนนะครับที่ อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ก็เชิญเลยนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ชื่นนะครับ จะเดินทางไปอยู่ที่อ่าอำเภอโพนสวรรค์นะครับ ผมจังหวัดนครพนมนะครับ ใครที่อยากจะทำบุญนะครับ ก็ สามารถอ่า รอได้เลยนะครับ ผม
โอ้
แย่งแย่งแย่งกับพระเอกกับฝนตกเอง
ตอนนี้ครับผมนี่เหตุการณ์ก็เริ่มวุ่นวายแล้วครับตอนนี้มีฝนตกแล้วครับตอนนี้
ฝนตกอย่างแรงนะครับ
ตอนนี้หาที่หลบฝนก่อนนะผมตอนนี้
คาดว่าฝนตกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ฝนได้ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ครั้งแรกนะครับว่าจะไปโบกรถนะครับก็เนี่ยครับฝนตกครับ <laughs> ฝนตกนะครับเป็นเหตุสังเกตได้นะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับฝนก็ได้เริ่มเบาบางลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นนะครับ เพื่อนก็จะได้เดินทางมาถึงที่พักโรงเรียนบ้านหนองหอยน้อย ตำบลนาคู่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม ก็รออีกไม่นานครับผม
ตอนนี้ ท่านก็มาถึงแล้วนะครับ หลังรถนะครับผมก็เป็นของถวายของผู้คนนะครับ ครับคนเยอะมากเลยนะครับผม ก็เสร็จ แบบเรียบร้อยของกับการ
อ่า
<laughs> ก็เสร็จไปแล้วครับผมการการทำบุญนะถวาย อ่า
ถวายน้ำนะครับผมเป็นน้ำเปล่านะครับก็ทำบุญนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับแต่
ทำด้วยใจนะนี่ทำด้วยใจครับผม
ใช่ครับผมเพื่อนไม่รับปัจจัยนะครับจะรับเป็นพวกน้ำพวกอะไรมากกว่านะครับผมตอนนี้นะครับก็ หลวงตาบุญชื่นนะครับก็ได้พักอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองหอยน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนั้นได้ทำบุญนะครับก็ ดีใจนะครับโล่งนะครับ เหมือนกับมีพลังขึ้นมาเลยครับผม
โอ้โห เดียวนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะครับ ผมเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน กล้องโคตรมัวเลยโอ้โหโดนฝน